จะสักครั้งแรกครับ
เอาแล้วนะ เป็นไง
เจ็บอยู่
อันนี้ให้ลองก่อนอันนี้ให้ลอง
สวัสดีครับ ตอนนี้ Piper Tell comeback แล้วจ้า <laughs> หลังจากที่ไม่ได้อัพมานานมากนะครับ วันนี้นะครับ Piper เนี่ยนัดกับร้านสักไว้ครับทุกคน เพราะว่าจะสักครั้งแรกครับ ก็คือไม่เคยสักมาก่อนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นครั้งแรกตื่นเต้นมาก คือด้วยความที่เปอร์นะครับ อยากสักมานานมากๆแล้ว แต่ที่ด้วยตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังเด็กนะฮะ ก็แบบหลายๆคนบอกว่าอย่าสักเลย แต่ว่าตอนนี้เราก็แบบเออโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ เราก็อยากจะลองทำตามความฝันเล็กๆของตัวเองดูนะครับว่าเออเราจะเป็นยังไงนะครับ ก็จุดที่เปอร์สักนะครับก็จะเป็นจุดอกตรงนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวจะเป็นลายอะไรนะครับ ร้านที่ไหนราคายังไงเนี่ย เดี๋ยวตามไปเปอร์มาดูเลยครับ แต่ว่าก่อนอื่นฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ก่อนนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะพยายามมาบ่อยๆนะครับ ไม่ได้มานาน พูดหน้ากล้องเขินว่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวตามไปเปอร์ไปดูเลยครับตอนนี้นะครับก็คือลง draft เสร็จแล้วนะครับ นี่ให้ดู อันนี้จะเป็นลายที่เปอร์สักนะครับ ลง draft เสร็จแล้วก็คือรอประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีให้ไอ้ตรงนี้มันแห้งนะครับ แล้วเราก็จะพร้อมขึ้นเขียงสักกันได้เลยครับ ตื่นเต้นอ่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ มันต้องเจ็บแน่ๆเลยเจ็บไหมอ่ะ ใครที่เคยสักเจ็บกันหรือเปล่าลองคอมเมนต์ไว้ได้นะ แล้วตรงไหนเจ็บสุดเนี่ยลองคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ อยากรู้มาก
A few moments later.
คือช่างของเรานะครับ
สวัสดีครับ
ต้องนิ่งๆนะ
ได้ครับ สะดุ้งไม่ได้เลยใช่ไหม
สะดุ้งได้แต่อย่าพยายามอย่าขยับเยอะเพราะว่ามันจะทำให้สะบัดมือสะบัดสะบัดตามไป
โอเค โอเค
เอาแล้วนะ เป็นไง
เจ็บอยู่
อันนี้ให้ลองก่อนอันนี้ให้ลองก่อน
โอเค
ได้เรื่องอยู่นะ
ได้เรื่องเลย
ไม่ต้องเหลือแต่ความอดทนละ
โอเค
อดทนแล้ว จะทำให้ไวที่สุด ในการเดินเส้นนะครับจะได้เจ็บน้อยที่สุด
เริ่มมาแล้วครับทุกคน
เรื่อยๆครับ
เจนเจนแล้วตัวผีเสื้อนะครับนี่เสร็จแล้วครับผมผีเสื้ออันนี้เหลือดวงจันทร์ข้างบนนะครับก็พี่เขาให้พักประมาณห้านาทีต้องบอกว่ามันเจ็บครับผมตอนแรกแป๊บเดียว แล้วมันก็จะเริ่มชา <laughs> คือสำหรับเราคือมันแค่รู้สึกแบบจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดจนได้จน ทนได้ครับแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าเป็นรอยครั้งแรกเราก็ประทับใจอยู่นะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะเป็นดวงจันทร์ก็คือสัญลักษณ์ก็คือเราก็จะประประมาณว่าเป็นผีเสื้อกลางคืนหรือผีเสื้อบนดวงจันทร์นั่นเองเพราะว่าเราเกิดวันจันทร์เนาะเราชอบพระจันทร์ด้วยเราก็เลยอยากให้ผีเสื้อกับพระจันทร์เนี่ยมันอยู่คู่กันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อพระจันทร์กันเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาให้ดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงแล้วราคาเท่าไหร่ต้องขอบอกว่าถูกมากทุกคนร้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปอย่าลืมฝากกด subscribe ให้เปอร์ด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนเลยหาแสงก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวเราไปปิดคลิปที่บ้านกันครับ เจนเจนแล้วตอนนี้นะครับเปเปอร์เนี่ยก็ได้ถึงบ้านแล้วนะครับนี่รอยสักนะครับที่เสร็จใหม่ๆเลยครับผมสวยมากนะครับโอเคส่วนตัวเนี่ยชอบมากนะครับเปเปอร์เนี่ยหาร้านสักหลายร้านเลยทุกคนก็คือราคาเนี่ยนะครับทั่วไปตามตามท้องตลาดเลยนะฮะ สามพัน สามพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็มีร้านนึงเนี่ยที่เห็นขึ้นมานะครับก็คือราคาเนี่ยก็จะถูกลงหน่อยก็จะประมาณ หนึ่งพัน บาทก็จะเป็นขนาดเล็กๆประมาณนี้ครับแล้วเปเปอร์ก็ได้มาเจอร้านนี้นะครับหาอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับราคาถูกมากราคาเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับต่อหนึ่งลายนะครับผมซึ่งถูกมากๆนะครับแล้วลายเส้นเนี่ยก็คือสวยมากด้วยนะครับจะสักให้สวยๆนะครับไม่จำเป็นต้องราคาแพงนะครับผมผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับนี่ขึ้นเพจไว้ให้นะครับก็ลองทักไปสอบถามได้นะครับว่าราคาอะไรยังไงนะฮะสำหรับคนที่อยากสักถ้าไม่บอกว่าไม่เจ็บเลยเนี่ยก็คงจะโกหกแต่ว่าเจ็บแค่นิดนี้เจ็บทนได้นะครับโอเคนะครับยังไงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายคอมเมนต์คุยกันได้นะ